คู่รักที่เกิดวันจันทร์กับวันอาทิตย์เนี่ยนะ เหมือนสุริยันจันทราเหมือนการปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งกล่าวคือ จะเป็นคู่รักที่ทำให้ เห็นภาพชัดเนี่ย ว่าคนที่อยู่ในฝ่ายของความรุ่มร้อน กับคนที่อยู่ในฝ่าย สุขุมเยือกเย็นเนี่ย พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะอะไร เพราะถ้ามองวันจันทร์นะ เป็นฝั่งของความ ละเอียดละเมียดละไม ค่อยๆคิดค่อยๆพูดกิริยาวาจานะอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม เวลาทำอะไรก็จะค่อนข้างที่จะ แคร์คนอื่น คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเสมอ ในขณะที่คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ในขณะคนเกิดวันอาทิตย์น่ะ มีแนวโน้มสูงว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วอ่ะจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นใจร้อน แล้วก็ไม่ชอบอะไรแบบช้าๆเนิบนาบ ทีนี้พออยู่กัน จันทร์กับอาทิตย์น่ะเป็นคนรักกันอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกของการ รู้สึกว่าจังหวะ มันไม่ค่อยลงกันสักเท่าไหร่นะในบางครั้งหลายๆครั้งเลยอ่ะ อ่ะถ้ามองในมุมของ ความติดติดขัดขัดเนี่ยแน่นอนแหละ อาทิตย์เนี่ยชอบพูดเร็วคิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว นะ จะเอายังไงก็ลงมือทำเลยทำก่อนที่คนวันจันทร์เนี่ย จะรู้สึกจะคิดถึงว่าเออตัวเองจองสมมตินะตกลงกัน จะไปกินข้าวอ่ะสมมติเรื่องเล็กน้อยซึ่งซึ่งต้องทำทุกวันเรื่องกินอาหารอย่างเงี้ย คนวันจันทร์กำลังคิดว่าเออน่าจะกินอะไรดีค่อยๆคิดค่อยๆดูคนวันที่บอกจองเรียบร้อยแล้วไปเลยอย่างเงี้ยคนวันจันทร์ก็แบบงงๆว่าโอ้โห นี่ ไม่ให้โอกาสกันเลยเหรอ <laughs> ทั้งๆที่คนวันจันทร์โดยส่วนมากแล้วเป็นคนที่ถ้าสมมุติพูดถึงเรื่องการกินใช่ไหมคนวันจันทร์นี่นะให้เขาตระเตรียมอาหารการกินบ้านช่องห้องหับเลยเรียบร้อยเพราะเขาเป็นงานถนัดของเขาอยู่แล้วเป็นงานถนัดของคนวันจันทร์ แต่คนวันอาทิตย์บอกไม่ต้องรายละเอียดอะไรเยอะ เอาเน้นๆเนื้อๆเลยว่า จะไปกินอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรจะกินอะไรก็ได้ ส่วนแต่ส่วนมากคนวันอาทิตย์ต้องกินอะไรที่มันเป็นแบบแผนเป็นมาตรฐานพอสมควรนะนะเว้นแต่ใครที่เบื่อเบื่อแล้วอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศไปกินอะไรแบบ ที่มันดูแล้ว สบายๆอย่างเงี้ยแต่คนวันอาทิตย์ส่วนมากจะกินอะไรที่ค่อนข้างเป็นระเบียบจะเข้าร้านจะบริโภคจะซื้อของจะจ่ายเงินเลยคนวันอาทิตย์แบบชอบของที่จะต้อง เป็นเลิศนะจะต้องต้องหรูต้องดีเป็นหลักแต่ว่าอย่างที่บอกก็แหละคนวันอาทิตย์หลายๆคนเนี่ยพอ ผ่านการใช้หรือว่าการ กินการไปในที่ที่หรูหรามากอ่ะอยากจะ ไปแบบง่ายๆ basic basic เนี่ยเรียบง่ายบ้างเออก็ก็มีนะแต่คนวันจันทร์เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วนะ คนวันจันทร์ไม่ชอบอะไรที่แบบเป็นทางการเนี่ย คนวันจันทร์ชอบอะไรแบบสบายๆใช่ไหมคนวันจันทร์น่ะอยู่แล้วคนวันจันทร์คือคนวันจันทร์เนี่ยจะชอบอะไรที่แบบว่านุ่มนวลเรียบง่ายสบายๆใกล้เคียงกับการเป็นธรรมชาติไม่ชอบปรุงแต่งมากไม่จำเป็นต้องเป็นที่เด่น หรือว่าที่ มีชื่อเสียงที่โด่งดังเนี่ยจะไปที่ไหนจะไปทำอะไรกินอะไรก็ได้คนวันจันทร์แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดของของการเขาเรียกนะ สะอาดสะอ้านการที่ ทำอะไรแล้วมีการ ดูแลคนที่รอบข้างอย่างดีคือคนวันจันทร์เนี่ยนะจะเป็นคนที่พยายามที่ดูแลคนอื่นตลอดเวลาทีนี้คนวันจันทร์เนี่ยพอเป็นคนรักคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ก็จะพยายามดูแลรายละเอียดต่างๆ เสื้อผ้า หน้าผมข้าวของเครื่องใช้บ้านช่องห้องหับนะเครื่องประดับอะไรเงี้ยคนวันจันทร์บอกอืมบ้านเราที่อยู่เราเนี่ยต้องแบบเรียบร้อยมากที่สุดเลยถึงจะสบายใจทำนองนี้ ซึ่งคนวันอาทิตย์บางทีอ่ะ คือเอาแบบเน้นๆเนื้อๆคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ลักษณะชอบเอาแต่งตัวแบบเรียบง่ายหรูๆดูดีไปเลยแล้วก็บางทีไม่ต้องเปลี่ยนสีอะไรมาก แต่ดูแล้วเนี่ยดูแพงเออกำลังจะพูดว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ชอบทำอะไรที่มันจะต้องดูแพงเอาไว้ก่อนเป็นลักษณะของเขา ซึ่งทำให้คนที่เกิดวันจันทร์บางทีก็รู้สึกว่าคือวันคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนขี้เสียดาย เออคือสมมติว่าให้คนวันจันทร์เนี่ยเขาดูแลเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยกล้าจ่ายไม่ค่อยอยากจ่ายมากเท่าไหร่ คือเป็นพวกเสียดายเงินอ่ะพูดง่ายๆแต่คนวันอาทิตย์นี่ไม่ได้วันอาทิตย์บอก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าเกิดจะต้องจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไปเลยเอาของที่ดีที่สุดเอาของที่มันใช่ที่สุดทำนองนี้ใช่ป่ะนั้นพอมาอยู่คนวันจันทร์เนี่ยบางทีมันก็ต้องปรับต้องจูนกันในเรื่องของอ่ะการใช้เงินใช้ทองบ้างคนวันจันทร์นะ ชอบซื้อของที่อาจจะราคาไม่ได้แพงหรอกแต่ว่าลงรายละเอียดเป็นไงว่าในหมวดหมู่ที่อยู่ในบ้านนะสมมติใช่ไหมหรือในชีวิตทำนองนี้มันจะต้องมีข้าวของเครื่องใช้อะไรบ้างจะซื้อของที่มันเหมือนเหมือนจุกจิกจุกจิกอะไรมาแต่คนอาทิตย์บอกโอ้ยไม่ชอบชอบซื้อที่มันใหญ่ๆที่มันแบบว่าหรูๆไปเลยทำนองนี้มันต้องปรับต้องจูนกันเพราะอะไรเพราะเหตุผลในการในการกิน เหตุผลในการใช้ความเป็นอยู่แล้วจะรวมไปถึงการที่ต้องจ่ายเงินไปใช่ไหม ถ้าเงินนั้นน่ะมันเป็นเงินที่ ใครหาไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามันเป็นเงินที่ต้องตัดสินใจร่วมกันอ่ะมันก็อาจจะ มีจุดที่มันขัดขัดแย้งแย้งกันพอสมควรนะเรื่องการตัดสินใจเรื่องการใช้เงินอ่าเรื่องจะกินเรื่องจะอยู่เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ของเกิดวันอาทิตย์นั้นน่ะเป็นธาตุไฟไงโดยหลักในทางโหราศาสตร์แล้วคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะธาตุไฟในตัวคำว่าไฟก็ร้อนๆน่ะเหมือนที่เรารู้กันน่ะว่าไฟมีฤทธิ์ร้อนในขณะที่คนเกิดวันจันทร์น่ะมีฤทธิ์เป็นดินที่มันเย็นๆน่ะดินแบบเราเคยเห็นดินที่มันมันมีลักษณะดินเป็นอ่อนๆไหมเหมือนกับเป็นเป็นดินที่มันเป็นดินเหนียวมันจะมีความเย็นความชื้นในตัว คนจันทร์ก็เนิบนาบช้าๆเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์กับคนวันจันทร์เนี่ย บางทีอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย อารมณ์มันแปรปรวน แล้วก็ขัดแย้งกันแต่ว่าส่วนมากเลยนะส่วนมากนะมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายใหญ่โตถึงขนาดว่าโอ้โหจะ ต้องเอ่อหน้าดำคล้ำเคร่งหรอกแต่ว่ามันจุกจิกรำคาญใจพอสมควรเวลาที่คนวันอาทิตย์กับคนวันจันทร์อยู่ด้วยกันเนี่ย อาจารย์ให้ให้มองถึงสิ่งที่เป็นหลักๆอ่ะไอ้เรื่องรายละเอียดพยายามตัดออกไปเช่น ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องตกลงกันในการทำอะไรบางอย่างใช่ไหมเราก็ค่อยๆฟังกันอาทิตย์ก็ลดความเร็วของการตัดสินใจลงมานิดนึงคนวันจันทร์ก็เพิ่มอ่าเพิ่มความความกระชับในการอธิบายไปนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องไปรายละเอียดอะไรเยอะในตอนแรกตอนแรกเราคุยกันหรือตกลงอะไรกันนะอาทิตย์กับจันทร์นะอาจารย์แนะนำข้อหนึ่งคือพยายามเอาเรื่องหลักๆให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยมาใส่มาเติมกันทีหลังมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้แบบค่อนข้างที่จะ ราบรื่นส่วนการเสริมดวงเสริมโชคเสริมบารมีนะนะอาจารย์ให้มีข้อคิดอย่างนี้นะใครที่จะ เสริมดวงของตัวเองคนเดียวเนี่ยไม่ยากแต่ถ้าหากเป็นคู่รักกันแล้วโดยเฉพาะยิ่งอย่างเป็นวันจันทร์กับวันอาทิตย์เนี่ย จะแก้ปัญหาเรื่องของจังหวะอารมณ์ไม่ลงรอยกันความละเอียดละออหรือว่าความมุ่งมั่นในชีวิตที่มันต่างกันเนี่ย มันก็แก้ได้สองแบบถ้าเอาแบบพื้นฐานไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมากอยากให้ประคับประคองกันไปทำมาหากินกันไปไม่มีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกก็ใช้ลักษณะของยันมหาเศรษฐีคู่รักส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์นะทำในฤกษ์งามยามดีส่งไปให้เราตั้งวางบูชาหิ้งพระห้องพระอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่กันน่ะ อยากให้คู่กันไปยาวตลอดรอดฝั่งเลย ไม่มีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกเลยแล้วเมื่อคบกันแล้วอยู่กันแล้วเนี่ยดวงมันค้ำคูณกันคำว่าค้ำคูณกันก็คือพอคนนึงอ่ะดวงอ่ะทำท่าจะเหมือนกับเป๋ๆไปใช่ไหมอีกคนนึงก็ค้ำคูณกันได้ก็ให้ใช้ลักษณะของการเสริมดวงชั้นสูงที่เรียกว่ากะลาตาเดียวคู่รักกะลาตาเดียวคู่รักเนี่ยจะประกอบด้วยการใช้ลักษณะของกะลาตาเดียวซึ่งเป็นวัตถุธาตุทนสิทธิ์คือมีฤทธิ์ตามธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยคู่หนึ่งก็คือสองใบเนี่ยใบหนึ่งก็จะลงชื่อสกุลวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็ลง ของคนวันจันทร์คนหนึ่งอีกใบเนื้อของวันอาทิตย์ อาจารย์จะเอามาสวดมาเสกเนี่ยให้มีพลังเนี่ย ประจุเข้าไปในดวงให้มีบารมีสูงส่งคู่กันไปนะเจ็ดวันเจ็ดคืนคู่กันเลยซึ่งทำลักษณะนี้เสร็จแล้วเนี่ย ดวงของจันทร์และอาทิตย์ที่เป็นคนรักกันเนี่ยก็จะลอยคู่กันไปไม่มีใครเข้ามาสอดแทรกได้เลยที่สำคัญที่สุดก็คือปีไหนที่ว่าดวงจะชงจะตกก็รอดพ้นทุกปีเวลาที่เราได้ทำกะลาตาเดียวคู่รักไปแล้วเนี่ยดวงจะคู่กันไปโดยไม่มีใครมาเอื้อมถึงเป็นการเสริมดวง ชั้นสูงสำหรับคนที่จะรักกันจะอยู่ด้วยกันไปตลอดแล้วก็จะคบหากันให้ยิ่งใหญ่ไปสมกับที่เป็นจันทร์กับอาทิตย์